Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก ชุด หลวงตาเล่าชาดก เรื่อง วัณณาโรหชาดก จิ้งจอกช่างยุ
วันหนึ่ง ขณะเสือโคร่งออกไปนอกถ้ำส่วนราชสีห์นอนอยู่ด้านใน หมาจิ้งจอกเห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าทนไม่ไหวแล้ว ข้าแค้นใจนัก ที่ท่านถูกลบหลู่ดูหมิ่น แต่ข้าเป็นเพียงสุนัขรับใช้ตัวเล็กๆ จึงได้แต่เก็บความคับแค้นไว้ในใจ ราชสีห์ได้ยินเช่นนั้นก็แปลกใจ จึงถามด้วยความสงสัยว่า เจ้ามีเรื่องอะไรหรือ หมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ทำทีตีอกชกตัวและเอ่ยขึ้นว่า ก็เสือโคร่งน่ะสิ วางท่าคุยโวติเตียนท่านไปทั่วป่า ว่ามีผิวกายและลักษณะไม่งดงามเท่า ซ้ำยังเชื่องช้าไม่ปราดเปรียว สู้ตนไม่ได้สักอย่างเดียว ราชสีห์รู้ทันไม่เชื่อคำกล่าวอ้างนั้นโดยง่าย จึงคิดว่าชรอยเจ้าจิ้งจอกตัวนี้จะสร้างเรื่องยุแย่ให้เรากับสหายแตกคอกันเป็นแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้น ราชสีห์ก็ตะเพิดหมาจิ้งจอกเสียงดัง เจ้ากล้าดียังไงถึงสร้างเรื่องหลอกข้า ออกไปให้พ้นนะ ไม่อย่างนั้นเจ็บตัวแน่ หมาจิ้งจอกไม่คาดคิดว่าเรื่องจะไม่เป็นไปตามคาด มันตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีออกไปนอกถ้ำ แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม มันเดินตามรอยเสือโคร่งไป ครั้นเห็นหลังเสือโคร่งไวๆ ก็แซงวิ่งหน้าตื่น ร้องเรียก หยุดก่อน ท่านเสือโคร่ง อ้าว เจ้านั่นเอง มีเรื่องอะไรกัน ถึงวิ่งจนหอบแหกๆมาเชียว เสือโคร่งเอ่ยถามด้วยความสงสัย หมาจิ้งจอกได้ทีจึงรีบเล่าให้เสือโคร่งฟังว่า คือว่าข้ามีเรื่องร้อนใจอยากบอก ท่านราชสีห์น่ะ คอยยกตนข่มท่าน ติฉินนินทาไม่เว้นแต่ละวัน ว่าท่านมีชาติกำเนิดเทียบตนไม่ได้ ซ้ำร้ายยังกล่าวหาว่าท่านล่าเหยื่อเฉพาะที่ชอบ ส่วนที่นำกลับไปก็ล้วนแต่เป็นของเหลือเดนทั้งนั้น ข้าไม่รู้จะทำเช่นไร จึงได้แต่เก็บไว้ในใจ วันนี้ข้าจึงย่องออกมาจากถ้ำเพื่อตามมาบอกท่านนี่แหละ เสือโคร่งได้ยินเช่นนั้นก็ขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมาก โดยมีอารมณ์ร้อนจนติดเป็นนิสัย รีบเผ่นโผนโจรทะยานกลับถ้ำโดยไว